เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่นายก็จะมาสอน เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มา ทำบั๊กในโหมดฟรีสไตล์กันนะครับทุกคนครับ ก็ก่อนที่จะ ไปดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้พี่ขอสัก 50 ไลค์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะ ไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะ บอกวิธีการตั้งค่ากันก่อนนะครับว่า ตั้งค่ายังไงครับ ให้มัน ยิงไวนะครับ เดี๋ยวเราจะ บอกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสู่ หน้าตัวเกมกันก่อนเลยนะครับ ไป
Moments.
โอเคครับ ก็ตอนนี้พี่ก็ได้อยู่ในโหมดฟรีสไตล์แล้วนะครับทุกคน ก็คือวันนี้พี่จะมาสอนบั๊กฟรีสไตล์นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนนะครับ ก็ วันนี้พี่จะมา สอนบั๊กปืนAW นะครับทุกคน นะครับ ก็ พี่ก็ได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งมานะครับ ทุกคนเนาะนะครับ ก็ พี่เลยคิดคอนเทนต์ออกนะครับเลยจะมา ทำให้น้องๆพี่ๆทุกคนได้ ดูนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณเดี๋ยวพี่จะเข้าไปในโหมดฟรีสไตล์ทุกคนเนาะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มีแค่3คนนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบไปนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะโดนเกลียนนะครับ ปกตินะครับ มันจะ นี่นะครับ ทุกคนดูนะ ก็คือพี่จะสอนการตั้งค่าทุกคนนะครับ ก็ให้ทุกคนตั้งค่าตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไปที่คำว่าAW นะ มันจะเขียนว่า AW นะครับ ให้กดไปที่คำว่าตั้งค่า ดั้งเดิมนะครับ ทุกคน เดี๋ยวพี่จะทำใหม่นะครับ ทุกคน เมื่อกี้โดนยิง กดนั่งนะครับทุกคน โคตรเกรียน เห็นไหมครับทุกคน โคตรเกรียนนะครับทุกคนนะฮะ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปลองมาทุกคนนะครับ คือโคตรเกรียนนะคนดูนะครับ ตอนแรกนะครับ เรากดนั่งก่อนนะครับผม กดนั่งเนี่ย กดนั่งก่อนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ กด โหนสลิงแล้วก็ยิงนะครับทุกคน ดูนะครับ ดูนะครับผม โคตรเกรียนนะครับผมทุกคนดูดิ นะครับก็ให้กดนั่งนะครับกดนั่งก่อนนะครับ เรากดนั่งแล้วก็กดโหนสลิงแล้วก็ กดยิงได้เลยนะครับทุกคนเนาะตามที่พี่บอกนะอย่าลืมนะครับต้องกดนั่งก่อนนะครับแล้วก็กด โหนสลิงแล้วก็ยิงนะครับต้องกดให้พร้อมนะทุกคนนะ ต้องกดตรงนั้นให้พร้อมนะครับทุกคนเนาะ นี่ครับผม โอเคครับถ้าใครอยากให้พี่สอนทำ แบบไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ รับชมจนจบด้วยนะครับ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปที่พี่มาสอนให้ทุกคนเล่นนะทุกคนเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับแล้วก็นะครับพี่จะทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์เลยนะครับก็นะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคเนาะอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเจอกันที่พี่ต่อไปนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ